หรือ Google จะเป็นราชา AI คนต่อไป ทุกคนน่าจะพอเห็นข่าวดีมากมายของ Google แล้วในช่วงที่ผ่านมานะเรามาเริ่มกันก่อนที่งบเขาค่อนข้างดีถูกไหม เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็ทำคลิปไปแล้วว่า เอ้ยงบ Google เนี่ยมันดีมากเลยสุดจะว้าว ทั้ง Search ที่กลับมาโต 14%แล้วนะครับในไตรมาสที่ผ่านมา จากก่อนหน้านี้ที่เริ่มเหมือนจะชะลอชะลอ แต่ก็ตอนนี้ไม่ชะลอแล้วนะครับ รวมถึง part อื่นๆของ Google เนี่ยทั้ง YouTube Subscription ต่างๆ พวก Google One หรือว่าหลักๆเลยก็คือ Google Cloud เนี่ยก็โตแบบสุดจะว้าว จนทำให้ตอนนี้ถ้าเราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะ เปอร์เซ็นต์ของ Search เนี่ยครับจากที่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันเคยขึ้นไป 59-60%เลยนะ ตอนนี้ลงมา 55%แล้วก็ดูมีเทรนด์ที่จะลงต่อไป เพราะอะไรครับ เพราะรายได้ part อื่นๆของ Google เนี่ยตรงนี้อันนี้คือรวมหมดเลยนะ Cloud YouTube ที่พูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับ ถ้ามันชี้ขึ้นแล้วไอ้ Search ลดลง ทั้งทั้งที่ Search รายได้ก็โตเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าไอ้รายได้ part อื่นของ Google เนี่ยมันแข็งแกร่งโคตรๆคือ Search ยังไม่ได้โดนกระทบอะไรเท่าไหร่ แต่ part อื่นมันขึ้นมาแบกก่อนหน้าเลยที่จะโดนแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ fear ของการโดน disrupt เนี่ยมันก็เลยลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับไม่เหมือนกับช่วง 4 5 6 เดือนที่ผ่านมาเนาะซึ่งผมก็ไปเจอ interview อันนึงจาก expert ของด้าน ad นะครับเขาบอกว่า AI ของ Google เนี่ยมันทำให้คนกดคลิกลิงก์เนี่ยน้อยลงก็จริงสำหรับ Publisher แต่ว่าบริษัทต่างๆเนี่ยก็เลือกที่จะลงทุนมากขึ้นกับ advertising ซึ่ง Google เขาก็ขาย ad ถูกไหมมันก็จะ benefit บริษัทแบบ Google หรือว่าในที่นี้เขายก Meta มาด้วย เพราะว่าถึงแม้ page click หรือว่าต่อ1คลิกเนี่ยมันจะลดลง แต่ว่า AI เนี่ยจะทำให้คลิกหนึ่งเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น หมายถึงว่าสำหรับคนที่มาลงโฆษณาเนี่ย user ที่กดคลิกนะครับเขามีโอกาสที่จะซื้อของจากคนที่มาลงโฆษณามากขึ้นทำให้ conversion rate เนี่ยมันเยอะขึ้น จากที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะคลิกเยอะก็จริงแต่เข้าไปดูแล้วก็ไม่ซื้อ แต่ตอนนี้เข้าไปเนี่ยคือจะซื้อแน่ๆและทำให้คนมาทุ่มเงินกับค่าโฆษณากันมากขึ้นนะครับเป็น interview ที่น่าสนใจดี แต่ข่าวดี Google ก็ยังไม่หมดถูกไหม เราก็รู้กันแล้วว่า Berkshire Hathaway ของคุณปู่ Warren Buffett เนี่ยก็เข้ามาซื้อ Google ด้วยในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ผมทำคลิปไปแล้ว Super Investor นี้ลองมาดูกันได้ ยังไม่พอ Meta ก็ออกมาบอกว่ากำลังคุยกับ Google เพื่อจะซื้อชิป TPU ของ Google เข้าไปอีก ซึ่งผมได้พูดประเด็นนี้ไปแล้วหลักๆในคลิปนี้นะครับ แต่เนี้ยเป็นคลิปที่อยู่ในมุมมองของ NVIDIA แต่วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในมุมมองของ Google กัน เพราะว่ามันก็มีบทความแล้วก็ข่าวที่ออกมาอย่างต่อเนื่องในด้านนี้เนาะ ผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปสรุปประเด็นสำคัญให้ทุกคนฟังกัน รวมถึงผมจะเอายังไงต่อกับ Amazon กับ NVIDIA ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นผู้ถือหุ้นทั้ง 3 อันเลยนะ Amazon Google Nvidia เราเริ่มกันที่ Big News กันก่อนก็คืออันนี้ถูกไหมที่ Google เนี่ยครับกำลังจะขาย TPU ให้กับคนภายนอก จากที่ก่อนหน้านี้เขาใช้ภายในองค์กรของเขาเท่านั้น แต่อย่างเช่น Meta ที่มาติดต่อหรือ Anthropic กับ Apple เองก็ตามก็มาติดต่อคุยจะใช้ TPU ของ Google นะซึ่งอันนี้มันคือการแย่ง market share จาก NVIDIA ตรงๆเลยถูกป่ะซึ่งมันก็ตลกดีที่ NVIDIA ก็ออกมาทวีตเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันว่าเอ้ยเราดีใจด้วยนะที่ Google ประสบความสำเร็จแหม สายตามันหลอกกันไม่ได้นะครับ <laughs> ซึ่ง paper นี้ของ SEMIANAlysis นะครับก็ทำออกมาเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะว่าไอ้ TPU ของ Google เนี่ยมันดีกว่าที่เราคิด แล้วมันก็อาจจะล้ม King ปัจจุบันอย่างเช่น NVIDIA ได้หรือเปล่า ซึ่งวันนี้ผมอาจจะไม่ได้มาสรุปบทความนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะมันค่อนข้างเยอะแต่ว่าจะมาคร่าวๆกันเอาแค่ประเด็นหลักก็พอเนาะแต่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อใครอยากจะไปอ่านต่อนะครับมาเริ่มที่ประเด็นแรกซึ่งเป็นการพาดหัวข่าวของทุกสำนักพิมพ์เลยก็คือ TPU เนี่ยมันสามารถสู้ในด้าน performance กับชิปของ NVIDIA ได้แล้วโดยที่ offer low cost กว่า ก็คือ TCO หรือว่าอัตราการใช้งานชิปเนี่ยมันถูกกว่า NVIDIA ได้ เพราะว่าเขาเป็น full stack ถูกปะและเขาก็พยายาม build on top ของการเป็น full stack เนี่ยสร้าง ecosystem คล้ายๆกับที่ NVIDIA ทำใน CUDA เช่นเดียวกัน ซึ่งไอ้ด้าน full stack เนี่ยทุกคนก็จะพอเห็น อันนี้คือ margin ของ cloud ของ Google นะครับ มันดีขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้ 20%แล้วเนี่ย ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นไปได้เรื่อยๆ อีกนะ เพราะว่าต้นทุนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะคุมได้ ทั้งๆที่เขาก็ยังลงทุนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเรื่องนี้มันส่งผลกระทบกับ pricing power ของ NVIDIA ตรงๆเลยถูกปะในบทความนี้เขาก็บอกมาว่าแค่ OpenAI ขู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูไปใช้ Google TPU นะ NVIDIA ก็ต้องลดราคาให้แล้ว 30%แค่ขู่นะ ยังไม่ทันใช้เลย รวมถึงพวกนี้ด้วย Anthropic Microsoft Deal อะไรที่เขาประกาศกันไปก่อนหน้านี้ด้วยถูกปะอันเนี้ยก็เป็นปัญหาของ NVIDIA ที่จะต้องจัดการ ส่วนเรื่องที่จะมาเป็นผลดีมา boost TPU ต่อก็ยังไม่หมด เมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว Anthropic อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นรายใหญ่ของวงการ AI ถูกไหมครับ เพราะว่าเขาทำโมเดลที่เรียกว่า Claude เราก็รู้กันอยู่ว่าโมเดลบนโลกนี้มันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวหรอก ChatGPT Claude Gemini แล้วก็ของจีนถ้ามันรวม Llama ของ Meta เนาะซึ่งคนที่ใช้ชิปประมวลผล AI เนี่ยมันก็ไอ้พวกนี้แหละ โดยที่เราจะเห็นว่า Flop หรือว่าชิปที่ Anthropic ใช้นะครับ ก่อนหน้านี้ 2024 เนี่ยมันหลักๆเป็น NVIDIA นะเว้ยดูดิ 90%ตอนนี้มันลดลงเหลือแค่นี้เอง 60%แล้วก็ดูมีเทรนด์ที่จะลดลงไปต่อเรื่อยๆ ผ่านใครครับ สีเขียวคือ TPU ของ Google สีฟ้าอันนี้น่าจะเป็น Trainium ของ AWS ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ยจริงๆ Google นะครับเป็นคนลงทุนใน Anthropic คนแรกๆเลย มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขามีอยู่ตรงนี้ด้วยนะตั้งแต่เริ่มเลยแล้ว Amazon เนี่ยเพิ่งจะมาไม่นานนะครับแต่เราเห็นชัดมากผ่านเทรนด์ของ Anthropic เนี่ยว่าทุกคนกำลังใช้ NVIDIA น้อยลง ซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ Google เนี่ยเขาทำมาตั้งนานแล้วนะ คือ TPU เนี่ยความโหดของ Google เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเขาเพิ่งมาทำนะเว้ยเขาทำตั้งแต่ 2006 แล้วนะ AI specific infrastructure เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งทำกัน 2-3 ปีแล้วถ้าทำได้นะเว้ยทุกคน ซึ่งไอ้2อันเนี้ยมันโหดยังไงผมได้เล่าไปแล้วในคลิปอันนี้นะครับก็ลองกลับไปดูได้ถ้าใครยังไม่เคยดูเนาะแต่ว่าคร่าวๆเลยก็คือ phase ของการ training อันต่อไปเนี่ยคนอาจจะไม่ต้องพึ่ง NVIDIA ขนาดนั้นแล้วหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะไปเน้นชิปที่ใช้ TCO ต่ำๆแทนก็คือต่อเม็ดเงินเนี่ยคุ้มค่ามากขึ้น แทนที่จะต้องไปใช้การ์ดจอที่ดีที่สุดก็คือของ NVIDIA ถูกปะซึ่งแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่า demand มันล้นตลาด มันก็มีผลพลอยได้ไปกับพวก Neo Cloud ต่างๆ ถูกไหมครับ Neo Cloud ก็คือไอ้พวกนอกเหนือจาก Hyperscaler นอกจาก Microsoft Amazon Google อะครับพวก CoreWeave Nebius อะไรพวกนั้นอะหรืออีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือพวกที่เคยเป็นเหมืองคริปโต แล้วตอนนี้กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็น AI Data Center เนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าบริษัทอย่าง CoreWeave Nebius หรือว่าน่าจะมี Crusoe Lambda อะไรพวกนั้นอะที่เป็น NVIDIA Partner ครับไอ้พวกนี้เขาต้องโฟกัสกับการใช้ชิปของ NVIDIA ก็ถูกแล้วใช่ปะเพราะว่า NVIDIA แม่งมาลงทุน มันก็มี incentive ที่จะต้องใช้ NVIDIA ต่อไป แต่ไอ้พวกอื่นๆที่เคยเป็นคริปโตอย่างเช่นIREN Fluidstack หรือว่าน่าจะมีอีกหลายเจ้าเลยที่เคยเป็นเหมืองคริปโตครับเขาก็ต้องการชิปอื่นๆ ที่มันซื้อง่ายขายคล่องกว่าชิปของ NVIDIA แล้วเราก็เห็นดีลนี้มาแล้วนะครับ Fluidstack จับมือร่วมกับ TeraWulf ทำ Data Center สำหรับ AI อันใหม่ แต่ประเด็นที่สำคัญเนี่ยคือตรงนี้เว้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จะเห็นว่า Google นะครับออกมาทำสิ่งที่เรียกว่า backstop ซึ่งการทำสิ่งที่เรียกว่า backstop เนี่ย Google ได้หุ้นจาก TeraWulf อ่ะ backstop คืออะไร ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าการสร้าง Data Center เนี่ยมันใช้เงินเยอะ คุณลองมาดูงบของ Neo Cloud ทุกตัวเลย Neo Cloud ตัวเล็กๆอ่ะที่เขาทำแค่ Data Center หนี้เยอะกว่าเงินสดหมดทุกตัว เพราะว่าเขาต้องกู้มาสร้าง Data Center เว้ยซึ่งการที่ Google ออกมาทำ Credit Backstop เนี่ยมันทำให้ไอ้บริษัทเล็กๆพวกเนี้ยครับกู้ได้สะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้น เพราะว่า Google มาค้ำเนี่ยคำว่า backstop เนี่ยก็เหมือนกับการมาค้ำอ่ะบอกกับเจ้าหนี้ว่าเฮ้ยถ้าไอ้ลูกหนี้คนเนี้ยมันจ่ายไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ ถ้าไอ้บริษัทเนี้ยมันเจ๊งล้มละลายอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวพี่จัดการให้แลกกับการที่ Google ครับจะได้หุ้นในบริษัท AI Data Center นั้น และที่สำคัญก็ได้ลูกค้าที่มาใช้ชิปของ Google เพิ่มด้วย ถูกปะก็คล้ายๆกับที่ NVIDIA ทำนั่นแหละ ไปลงทุนให้เขามาเป็นลูกค้า ซึ่งเนี่ยก็จะส่งผลกระทบให้ยอดของ TPU มันเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่พอได้หุ้นด้วย แล้วในบทความ SEMIANALYSIS เขาก็บอกว่านี่คือ de facto standard ต่อไปสำหรับ Neo Cloud เนาะเพราะว่าทุกเจ้าเนี่ยต้องกู้มาทำก่อสร้างทั้งนั้นแหละเพราะมันใช้เงินเยอะใช่ไหมครับ บริษัทใหญ่ๆก็อาจจะทำอย่างนี้เป็น standard แล้วต่อไป ซึ่งพอ Neo Cloud เจ้าอื่นๆเห็นนะไอ้พวกที่เป็นลูกรัก NVIDIA เห็น paper นี้เขาก็ expect ว่าไอ้พวกเนี้ยจะต้องมี tough decision tough decision ก็คือการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ว่าจะไป way TPU ดีไหม หรือว่าจะยังอยู่กับ NVIDIA คนเดียว ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับว่าไอ้พวกลูกรัก NVIDIA เนี่ยจะเอายังไงต่อ จะไป TPU หรือไป AMD GPU ที่ก่อนหน้าเนี้ยเขาไม่ได้ใช้เนาะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของบทความ SEMIANALYSIS ครับที่ผมสรุปมาจริงๆมันมีอีกเยอะเลยก็ลองไปอ่านกันดูนะ แต่ว่าผมอยากมา clarify มุมของ NVIDIA เพิ่มนิดหนึ่งก็คือในคลิปนี้ผมเล่าไว้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่ง่ายๆที่จะมาล้ม moat ของ NVIDIA ขนาดแบบทันทีขนาดนั้นโดยเฉพาะ ASIC เนี่ยเพราะว่า ASIC เนี่ยมันเกิดมาเพื่อทำอย่างเดียวและอย่างเดียวเท่านั้น ในที่นี้ก็คือ AI ถูกไหมแต่ว่าถ้าอนาคตอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีอะไรก็ตามเนี่ยความ versatility หรือว่าความปรับปรุง adapt ได้ของ GPU เนี่ยคือ GPU มันเกิดมาเพื่อคิดเลขมันเอาไปทำอะไรก็ได้ มันไม่จำเป็นที่ต้องแค่ AI training แบบตอนเนี้ยปัจจุบัน แต่อนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการ train AI แบบใหม่ที่ GPU อาจจะไม่เหมาะก็ได้ใครจะไปรู้ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้น GPU เนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ยังไม่ตายหรอก แล้วเราเพิ่งจะอยู่กันแค่ 3 ปีแรกของ AI นะเว้ย ChatGPT ออกมาเพิ่ง 3 ปีเองว่าพัฒนาการของการ train วิธี train นะครับมันก็ improve มาเรื่อยๆ ทั้ง reinforced learning แล้วก็น่าจะมีอีกเต็มไปหมดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเนี่ยหลายเจ้าก็รายงานออกมาว่า enterprise ใหญ่ๆหรือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็แค่ wait and see ก่อนว่า AI ของที่ไหนดีที่สุดเขาก็รอ ซึ่งปีหน้านี่แหละครับผมว่าจะเป็นตัวตัดสินแล้วว่าเขาจะเอา AI มาใช้งานยังไงกันบ้าง นี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มจริงจังมาก infrastructure ของ AI ก็ไม่พอแล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ TAM ของ AI ครับมันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะ เพราะฉะนั้นสร้างๆไปเถอะผมว่ายังไงก็ไม่พอ แต่กลับมาก่อนประเด็นหลักที่จะสื่อในมุมของ NVIDIA เพิ่มเติมก็คือ Cloud อะครับมันไม่ใช่สำหรับ AI อย่างเดียวใช่ปะบริษัทก็เอามา run ซอฟต์แวร์เอามาจัดเก็บข้อมูลลูกค้าเอามาทำอย่างอื่นด้วยที่ ASIC หรือว่า TPU เนี่ยอาจจะไม่เหมาะ เพราะฉะนั้นยังไง Cloud Provider เช่น Microsoft AWS หรือว่า Google เองก็ตามก็จะยังต้องมี GPU อยู่ด้วย เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเช่า cloud เพื่อแค่มา train AI ถูกป่ะครับ แต่นั่นแหละ อันนี้ก็คืออยากจะเสริมในมุมของ NVIDIA นิดนึง แต่ว่าเรามีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะมาว่ากันในคลิปนี้ก็คือข่าวนี้ครับ AWS กับ Google Cloud จับมือที่จะทำให้ Multi Cloud Networking เนี่ยมันง่ายขึ้น คร่าวๆก็คือทำให้การส่งข้อมูลเนี่ยมันง่ายขึ้นระหว่าง AWS กับ GCP หรือว่า Google Cloud ให้ลูกค้าที่ใช้ทั้งสองเจ้าเนี่ยส่งข้อมูลไปหากันได้ง่ายๆเลย ลดต้นทุนของลูกค้านั่นแหละ ซึ่งจริงๆไอ้ Multi Cloud หรือว่าระบบแบบไฮบริดนะครับก็คือใช้ทั้ง Cloud แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์หลังบ้านด้วยเนี่ย Multi Cloud ก็ใช้หลาย ๆ เจ้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ จริง ๆ Enterprise ใหญ่ๆเอาแบบระดับโลกเขาก็ใช้กันอยู่แล้วเนาะแต่เขาอาจจะแค่หาวิธีอื่นในการโอนย้ายข้อมูลก็คือเสียเงินเยอะนั่นแหละ หรือว่าบางที่อะครับลูกค้าของบางองค์กรเขาก็มีใน Google Drive ถูกปะหรือว่าบางที่ก็เก็บใน AWS ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่า AWS มาเป็นเจ้าแรกถูกไหมเพราะฉะนั้นการส่งต่อไปมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่ว่าแค่ก่อนหน้านี้ไอ้สองเจ้านี้มันไม่ได้มาจับมือกันแล้วบอกให้ลูกค้าแบบนี่คุณใช้ท่อนี้ได้เลยเราทำท่อไว้ให้คุณส่งข้อมูลกันได้ง่ายๆ แต่ตอนนี้เขาจะทำสิ่งนั้นนะครับซึ่งสำหรับผมนะผมว่าดีลเนี้ยดีกว่าสำหรับ Google เว้ยอ่ะวันนี้เรามาคลิปมุมมอง Google อยู่แล้ว เพราะถ้าคุณดูนี่นะ Market Share เนี่ย AWS เยอะที่สุดใช่ปะเกือบ 30%อันนี้คือ Q1 นะครับ ไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่ แต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละ Google Cloud เนี่ยเล็กที่สุดถ้าเทียบเอาแค่ไอ้3เจ้าใหญ่เนาะนั่นแปลว่าการที่เขาลด switching cost ลดลงเนี่ยคือให้ลูกค้าถ่ายโอนข้อมูลกันง่ายขึ้น มันก็จะวิ่งไหลมาหา Google ง่ายขึ้นถูกป่ะ แต่โอเค switching cost มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะมันก็ยังมีแบบต้อง train staff ใหม่มี software integration ใหม่ๆ developer ก็ต้องเรียนใหม่ หรือว่า library ต่างๆใน AWS เนาะแต่ว่ามันก็ง่ายขึ้นอะต้องยอมรับว่ามันง่ายขึ้น แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นอะผมว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้มากกว่า บริษัทที่เขาใช้ AWS อยู่แล้วเนี่ยเขาก็เก็บแล้วก็ใช้ใน AWS ต่อไป แค่เช่า Google Cloud มาทำ AI เพิ่มแค่นั้นเอง เพราะเราน่าจะรู้กันดีจากยอดที่ผ่านมาว่า Google ทำ AI ได้ดีกว่า AWS เนาะในด้าน Cloud อ่ะทุกคนก็จะงงต่อมาว่าแล้ว AWS มันทำทำไมมึงจะเปิดท่อให้ฟรีทำไมวะ อย่างแรกเลยผมว่ามันก็เป็นเหตุผลกระทบมาจากไอ้นี่ outage ที่ล่มทั่วโลกก่อนหน้านี้เนาะไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยก็อยากที่จะ diversify มากขึ้น ก็คือนอกจากใช้ AWS เนี่ยเอ้ยกูไปใช้ของคนอื่นด้วยดีกว่า ก็แทนที่ Amazon นะครับจะปล่อยให้ลูกค้าย้ายไปทั้งหมดแบบเลิกเช่ากูเลย Amazon ก็แค่โอเค ลูกค้าเช่า AWS ต่อ แล้วก็เชื่อมข้อมูลไปที่อื่น ๆ ได้ เพราะว่าต้องยอมรับว่าจาก survey อันเนี้ย 82% Enterprise อะครับ มี plan ที่จะทำ Multi Cloud อยู่แล้ว คือ Amazon เขาห้ามไม่ได้เว้ย ต้องยอมรับว่าหลายคนเขาอยากที่จะเช่าหลาย ๆ ที่อยู่แล้ว เพราะว่าแต่ละเจ้าเนี่ย Microsoft ด้วยเนาะ Microsoft AWS Google เนี่ยมันก็เก่งกันคนละด้านอะบริษัทใหญ่เขาก็อยากได้ตัวที่เก่งที่สุด เขาอาจจะชอบ Software Integration ของ Microsoft สุดใช่ปะมาจัดเก็บใน AWS แล้วก็มาทำ AI ใน Google อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มี freedom ในการเลือกใช่ปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ Amazon ทำก็คือเป็นตัวกลางได้เลยครับคุณลูกค้า คุณอยากใช้โมเดลอะไรก็ได้ คุณอยากใช้ฮาร์ดแวร์ของใครก็ได้ จะใช้ชิป NVIDIA ใช้ชิป Amazon ใช้ชิป Google เอาเลยครับ จะ set up ยังไงก็ได้ ขอแค่ลูกค้าอยู่กับผมต่อนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดเนาะ in my own opinion เป็นเหตุผลว่าทำไม Amazon มันถึงเปิดรับ Google ขนาดนี้เนาะ แต่เรากลับมาที่ Google หน่อย วันนี้คือเป็นคลิป Google ทุกอย่างมาเนี่ยก็คือเป็นข่าวดีทั้งหมดของ Google ใช่ไหมครับ ที่ว่ามาทั้งหมดจะไป disrupt คนนู้นคนนี้ แล้วก็ไหนจะมีลูกค้ามาเพิ่มอีก แต่ผมแค่อยากจะชี้แล้วก็ให้ทุกคนวางถุงกาวก่อนนิดนึง ถ้าทุกคนดู valuation แบบคร่าวๆ ก็จะเห็นว่า เอ้ยมันก็แค่ 30ปะวะก็ไม่ได้เยอะป่ะ forward PE ดูดิ 29.7 แต่ว่าช้าก่อนสิ่งที่ทุกคนอาจจะลืมดูก็คืออันนี้ non operating income ที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในปีนี้นะครับ อันนี้คืออะไร ถ้าไปดูงบเขาจะเขียนว่า equity จาก private investment ซึ่ง Google เนี่ยเขาก็ไปลงทุนในบริษัทเจ๋งๆ มากมายเนาะถ้าใครไปดูหลังบ้านก็จะพอเห็น แต่ว่าหนึ่งในตัวที่ได้ valuation โคตรสูงก็คือ SpaceX ของพี่อีลอนนั่นเอง ซึ่ง Google ถืออยู่ประมาณ 10%เลยนะ มันก็ไม่แปลกที่พอราคาหุ้น SpaceX มันขึ้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะต้องขึ้น อันนี้คือ unrealized นะเว้ย แล้วถามว่า Google จะเอาเงินตรงเนี้ยสมมติจะเป็นต้องใช้เงินขายหุ้น SpaceX ได้ทันทีได้ราคานี้เลยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันเป็นตลาด private ไม่ได้เหมือนกับ public market ตลาดหลักทรัพย์เนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราตัดไอ้นี่ออก non operating ออก PE ตอนนี้ของ Google นะครับมันจะอยู่ที่ 39 แล้วนะเว้ยก็จะ 40 แหละ หรือว่าอ่ะไม่ดู PE ดู operating cash flow แล้วกัน อันนี้คือเงินสดที่เขาทำได้จากการดำเนินงานของเขาจริงๆ ยังไม่หักลบกับ capex นะ เพราะว่าถ้าใช้ free cash flow เนี่ยมันจะต้องไปลบกับที่เขาเอาไปลงทุนต่อ แต่อันเนี้ยคือยังไม่ลบ เราก็จะเห็นว่าเงินสดที่เขาทำได้จริงๆเนี่ยเทียบเป็น multiple แล้วมันสูงกว่าที่เคยมีมาตั้งแต่ 2016 นะเว้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะสื่อคือ valuation ของ Google เนี่ยมันตึงแล้วนะเว้ย ก็ใครอยากจะซื้อ Google ที่ราคาตอนนี้ก็ลองคิดพิจารณาดูอีกทีวางไม้ดีๆแล้วกัน ไม่ได้ห้ามอยากซื้อแล้วแต่คุณเงินของคุณ แต่ว่าวางไม้ดีๆแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ valuation มันสูงสุดเท่าที่เคยมีมาแล้ว ถ้าเทียบใน operating cash flow ตั้งแต่ 2016 นะครับ ส่วนถามผมผมจะขายหรือว่า trim นิดๆหน่อยๆไหม ถ้ามาลอง weight น้ำหนักดูแล้ว Product ใหม่ๆของเขา Service ใหม่ๆของเขาเนี่ยผมยังรู้สึกชอบอยู่นะ แล้วถ้าดูสัดส่วนพอร์ตอันนี้ EP 12 ครับ เดี๋ยวต้องอัปเดตแล้วยังไม่ได้อัปเดต แต่ว่าคร่าวๆมันก็ประมาณเดิมนั่นแหละ Google เนี่ยมันอยู่แค่ 14%ยังไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ถ้ามันเกิน 20 ไปแล้วเนี่ยผมอาจจะ trim แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าโอเคอยู่ที่จะถือ 14%แล้วก็ยังไม่อยากโดน risk of selling ก็คือขายแล้วแม่งไปต่อ ผมว่าถือแล้วมันร่วง ผมยังหาจังหวะเติมได้มากกว่าขายแล้วมันไปเลย ผมไม่อยากไปไล่ราคาข้างบนแค่นั้นเองครับ แต่แน่นอนถ้าผมเจอโอกาสที่ดีกว่าในตลาด ผมก็อาจจะขายก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่วันนั้นเดี๋ยวก็คงมาทำคลิปบอกทุกคนอีกทีนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยณตอนนี้ยังรู้สึกว่าอยากถือต่อไปก่อนครับ โอเคก่อนจะจากกันในคลิปวันนี้ผมอยากจะพูดถึง Amazon อีกนิดนึง ก็คือที่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือ ASIC ถูกปะและอย่าลืมนะครับว่า Amazon ก็ทำ ASIC ที่เรียกว่า Trainium กับ Inferentia ซึ่ง Amazon ก็มี plan ที่จะขาย externally เหมือนกัน ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปที่ผมดูงบ Amazon เนี่ยก็กลับไปดูก่อนพูดเรื่องนี้ไปด้วย แค่จะสื่อว่า Amazon ก็อาจจะมี sentiment ในเชิงบวก แบบเพื่อนเขาบ้างหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าเขาจะทำแบบ Google ก็พอจะทำได้แหละ ถึงจะไม่ใช่ full stack เท่า Google แต่ผมคิดว่าเขาก็พอจะทำได้ แล้วก็ไอการเป็นไอตัวกลางเป็น freedom of choice เนี่ยจินตนาการเหมือน Lego ก็ได้ ผมชอบเปรียบเทียบ AWS กับ Lego คือลูกค้าจะเอาไปต่อยังไงก็ได้เรื่องของเขา แต่ Amazon เนี่ยเป็น backbone เชิญเลยครับคุณลูกค้าคุณอยากทำยังไงก็ได้ เราให้ freedom ของคุณ ขอแค่คุณใช้ผมต่อประมาณนั้นแล้วกันสำหรับ AWS เนาะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะพอให้ทุกคนเห็นภาพสักเล็กน้อย ขอบคุณพี่ทรีเนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ขอบคุณ member ทุกคนเลยที่มาเลี้ยงกาแฟผมไปแล้วบ๊ายบาย